สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพอดีมี L O I จากจีนนะครับ สนใจธุรกิจใน Southeast Asia นะครับ ในโปรเจกต์ในลักษณะ เอ่อ Real Estate นะครับนะ Core Business ก็คือเป็น Industrial Investment นะครับ การลงทุนในอุตสาหกรรมนะฮะ แล้วก็ Real Estate นะครับ หมวดอสังหานะครับ หมวดอสังหา การลงทุนแล้วก็พัฒนาอสังหานะครับ sector ที่เป็น Financial Investment ด้วยนะครับ การลงทุนที่เป็นการเงินแล้วก็ Mining นะครับ Mining นี่ก็พวกเกี่ยวกับเอ่อเหมืองทองอะไรพวกนี้นะครับ เหมืองแร่นะครับ Mining นะครับนะ Mining Investment and Development แล้วก็ Education Industry นะครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของการศึกษานะฮะ ซึ่งบริษัทนี้ก็อยู่ที่จีนนะครับ อู่ฮั่นนะครับ อยู่ที่อู่ฮั่นนะครับ ก็มี Project Reference ดังนั้นใครมีงานนะครับ ใครมีงานที่เกี่ยวกับ field นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น including real estate project นะครับ อสังหานะครับ developer อสังหานะครับ เกี่ยวกับ financial investment เกี่ยวกับการเงินนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ mining เหมืองแร่นะครับ เหมืองทองต่างๆ นานานะครับ การลงทุน แล้วก็เกี่ยวกับการศึกษานะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับการการศึกษานะครับ ก็ส่งมาที่เว็บไซต์ thai angel investor dot com ได้เลยนะครับ หรืออีเมลมาที่ info at thai angel investor dot com ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา analyze มาวิเคราะห์ดูว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราจะมาพัฒนาต่อยอดกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ